สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ก็อันนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมนะครับผมทำขึ้นนะครับผมเพื่อนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผม เพื่อนะครับตอนนี้เว็บไซต์นะครับก็จะ นับถอยหลังนะครับผม นะครับ ก็นี้ผมก็จะมานะครับ พูดถึงสินค้ารายการนะครับที่ขายดีนะครับผมแล้วก็นะครับ เหมือนกับว่าระลึกถึงลูกค้าที่ น่ารักทุกคนนะครับผม สินค้าวันนี้ที่นะครับที่จะพูดถึงก็คือนี่ครับ วออี นะครับ วออี นะครับ แก๊ง วออี นะครับผมกับ อีฟ นะครับผม ซึ่งนะครับผม ตัว เวอร์ชั่นแรกที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น2ตัวนี้นะครับเป็น2ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น อีฟ กับ วออี ซึ่งนะครับ มันใช้รีโมทนะอันนี้แบบมันใช้รีโมทนะครับ เสียดายนะครับผมไม่ได้แบบ มีวิดีโออะไรเก็บไว้นะครับผมคือแบบ มันใช้รีโมทเดี๋ยวผม เปิดเก็บไว้ก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ CR มาแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ สองคู่รักเนี่ยครับเป็นรีโมทเนาะก็นะครับ ใช้รีโมทซึ่งตอนนั้นเนี่ยโห ไงล่ะ ขายถูกมากนะครับผมเพราะว่างานมัน ตอนนั้นเนี่ยงานมันออกมาเยอะนะครับผมพอออกมาเยอะปุ๊บเนี่ย ราคามันก็ดีนะครับผมเพราะว่า อะไรล่ะคือ ความต้องการนะครับ กับตัวสินค้านะครับไม่เท่ากัน นะครับ คือสินค้ามาเยอะแต่ว่าความต้องการน้อยมันก็เลยแบบราคามันก็เลยถูก เนาะนะครับแต่ ทีนี้ มาดู ไอ้ ชุดอื่นนะครับ ปิดก่อนนะครับ ได้ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมระหว่างที่รอนะครับตัวนี้เนี่ย เป็นบ้านรถของ วออี นะครับผมในเนี่ย ซึ่งอันนี้เนี่ยคือตอนนั้นแบบ โห เก็บไว้นานมากนะครับผมจน มี น่าจะแบบ กลับมาดู วออี อีกรอบนึงแล้วก็ประทับใจนะครับผมแล้วก็แบบ เสิร์ชหาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ได้ขายไปแต่ว่าตอนนั้นนี่แบบ ผมเอาไปส่งถึงนู่นเลยครับครับ โอ้โหรถไฟฟ้าบางหว่านู่นเลยครับผมแถวนู้นเลยครับไปส่งนู่นเลยนะครับ นี่ทำไมเปิดไม่ขึ้นนะครับ ติดค้างนะครับ โอ้ แต่ตัวนี้นะครับยังมีขายอยู่ตัวนี้นะตัวที่เป็น รีโมทนะครับตัวนี้นะครับ จะมันขึ้นตัวนี้ครับ นี่บ้านรถ ก็ไม่ค่อยอันนั้นนะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปไว้นะครับผมแต่ว่าคือก็มี ตัวที่เป็นงานตัวที่เป็นสินค้านะครับผม เอาไปส่งให้กับลูกค้าเลยนะครับ มาดูนี่คู่นี้นะครับอันนี้เนี่ย เป็นคู่ที่เป็น ราคาดีเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยนะครับผมก็ แนะนำนะครับนี่นะครับ ถ้าใครนะครับผม ชอบการ์ตูนชอบแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับผมต้อง เก็บไว้เลยนะครับเนี่ยต้องเก็บเลย นะครับ เพราะ มันจะคลาสสิกครับผมบอกเลยว่ามันจะคลาสสิกนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ภาคเดียวแต่ว่าเป็นภาคที่ ทุกคนชอบนะครับเหมือนกับว่าเป็นแอนิเมชันที่อยู่บนหิ้งไปแล้วนะครับของ ค่าย พิกซ่านะครับของดิสนีย์นะครับนี่ เปิดไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับงั้นก็ พูดถึงอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับแล้วก็มีตัวเล็กนะครับตัวเล็กที่ คู่กันกับอีฟนะครับตัวเล็กคู่กันนี่นะครับ ซึ่งตัวเล็กคู่กันเนี่ยนะครับก็ ยังพอมีอยู่นะครับผมถ้า ใครสนใจนะครับผมก็ สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับนี่ คู่นี้นะครับนี่ น่ารักนะแต่บอกนี้นะเป็นงานจีนนะเป็นงานจีนนะครับ แต่น่ารักเลยนะครับ เอาไว้เป็นพ็อปถ่ายรูปนะครับเพราะว่าผมก็ ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับผมตอนนั้นนะครับ นี่ต้องเป็นพ็อปถ่ายรูปนะครับ ก็นะครับผม ก็นับถอยหลังเนาะก็เดี๋ยว วันที่30นี้ครับผมก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับก็แปลว่าเหลืออีก3วันนะครับวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เคยอุดหนุนกันมานะครับผมก็ เดี๋ยวถ้ามี ก็นะครับ แนะนำนะครับว่าให้นะครับ ติดตามที่ช่องเนาะนี่เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า จะเห็นหน้าที่เป็นช่องไหม นี่นะครับผมก็ ฝากติดตามช่องนี้นะครับผม iToy Story เนาะก็ ไอคอนเป็นรูปนี้นะครับ นี่แต่เข้ามาไม่ต้องตกใจเลยครับผมเพราะว่าผมนี่เป็น QPPLAZA นี้ว่าทำเป็น ที่ระลึกเนาะก็นี่นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เคย แวะเวียนมาสอบถามนะครับผมถ้า ผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ